ต่อเดือนนี่ก็ได้เยอะครับเป็นหลักแสนอยู่ครับขึ้นเป็นหลักแสนขึ้นไปอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ มีดูไบ มาเลเซีย มีฮ่องกงมี แล้วก็มีไปญี่ปุ่น ตัวน้ำมันดอกไม้ตัวนี้นะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยหลอดนะครับ ก็มีเงินอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย ประมาณนี้ครับ ก็ก็ได้ตัวนี้ไปขายแล้วครับ ความจริงแล้วคุณตานี่คือเป็นหมอสมุนไพรครับ คุณตาของคุณยายเป็นหมอสมุนไพรเลย ท่านเนี่ยเป็นเป็นหมอเขาเรียกว่าหมอชาวบ้านใช่ไหมครับ รักษาโรคให้กับชุมชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ เจ็บป่วยอะไรยังไงเงี้ย ก็มารักษาแบบโบราณกับคนนี้นะ กับคุณตาคนนี้นะ คุณตาคนนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ขายของครับ ก็คือเปิดเป็นรักษาซะส่วนใหญ่ ในตอนนั้นเนี่ยเราออกจากบริษัททัวร์ใช่ไหมครับ พอออกมาจากบริษัททัวร์เนี่ย เอ๊ะ เราก็ว่าจะหาอาชีพอะไรทำต่อดี ก็มาปรึกษากัน ปรึกษากันก่อนเลย แล้วทีนี้ก็คุณยายเนี่ยเขาทำพวกสมุนไพรอยู่แล้ว เราก็เลย เอ้า ถ้างั้นเรามาต่อยอดกันตรงนี้ดีกว่าว่าเราจะทำยังไงดี แล้วก็เริ่มพัฒนาสูตรจากตรงนั้น แล้วก็พวกแบรนด์พวกอะไรเงี้ย เราก็ คิดกันสองคนนะครับ คิดกันสองคน แล้วก็หัดทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้าไปอบรมกับของอย.แล้วก็ของทางแพทย์แผนไทยที่กระทรวงสาธารณสุขเขาอบรมครับ พวกนี้เขาก็จะมีสอนสอนพวกนี้ด้วยนะครับ เราก็จะเอาความรู้พวกนี้มารวมกัน แล้วก็มาผสมกับความรู้ที่ของทางครอบครัวของคุณยานี่มีอยู่ด้วย แล้วเราก็เอามาผลิตเป็นสินค้าออกมา จะเป็นตัวน้ำมันดอกไม้ตัวนี้ครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกยาหม่องน้ำ แล้วก็จะมีจำปีดอง คุณเคยเห็นไหม จำปีดองร้อยปีอะครับ ซึ่งมันสวยมาก มันอยู่อย่างเงี้ยเลย แล้วมันอยู่ได้ร้อยปี แต่ตัวนั้นนะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ แล้วทีนี้เราก็จะมีตัวยาหม่องไทยที่ใช้อะมันก็จะเป็นสีใสๆเหมือนกันด้วย แล้วเราจะทำยังไงที่จะให้คล้ายๆกัน แต่ทีนี้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำในรูปแบบของยาหม่องหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะซ้ำกับตลาดมาก มันจะเหมือนกัน คนก็จะมองว่ามันคือยาหม่องนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ทำเป็นยาหม่อง แต่ว่าให้มันได้แบบว่าคุณสมบัติคล้ายๆกัน ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการไมเกรน พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วที่สำคัญน้ำมันพวกนี้เราต้องการที่จะใส่ว่าให้มันสามารถบำรุงผิวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาเป็นน้ำมันนวดตัวนี้ชื่อว่าน้ำมันดอกไม้ตอนแรกเลย แล้วก็จะมีอยู่หลายกลิ่นด้วยกันเริ่มจากที่เราออกบูธ พอออกบูธเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีลูกค้าเข้ามาชนกับเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเขาใช้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัวน้ำมันดอกไม้เนี่ย เวลาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วมันตอบโจทย์เรา และที่สำคัญเลยคือบางคนคือเขาไม่ได้เป็นไร เขาแค่ชอบกลิ่นน้ำหอมคล้ายน้ำหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้หลากหลายอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นคุณสามารถเปิด OEM ได้นะ เริ่มแรกจากรับไปขายก่อน แล้วทีนี้ลูกค้าไปดูแนวโน้มของตลาดของเขาว่า มันไปต่อได้ไหม พอไปต่อได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าลูกค้าที่เขาขายไปเนี่ยเขาทำไปเนี่ยไม่ได้ feed ไปหาเขา มัน feed มาหาเรา เขาก็เลยรู้สึกเสียดายลูกค้า เขาก็เลยงั้นฉันขอเปิด OEM ได้ไหม แล้วบอกได้เปิด OEM ได้ แล้วตั้งราคาได้หรือเปล่า เขาบอกงั้นคุณตั้งราคาของคุณได้เลยอะไรอย่างนี้ เริ่มจากถ้าเกิดว่าตัวน้ำมันดอกไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ที่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยหลอดนะครับ ก็มีเงินอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย ประมาณนี้ครับ ก็ได้ตัวนี้ไปขายแล้วครับหนึ่งร้อยหลอด กระบวนการตรงนี้นะครับ ของคุณเนี่ยขอแค่มีชื่อแบรนด์ในใจมาว่าคุณอยากได้เป็นแบรนด์อะไรนะครับ ส่วนโลโก้หรือว่าอะไรเนี่ยทางเราจะเป็นคนออกแบบให้ตามความต้องการของลูกค้า ก็คือเราจะออกแบบโลโก้ให้ลูกค้าเนี่ยสามครั้งด้วยกัน ก็คือแก้ไขสามครั้ง คือฟังรูปแบบของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าแบบอยากได้แบบไหน แล้วเราก็ออกแบบไปให้เขา แล้วก็ให้เขาพูฟมาว่าคุณมีมีแก้ไขตรงไหนหรือเปล่าสามครั้ง ลูกค้าของลำวาส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ มีดูไบนะครับ ดูไบมีมาเลเซียมีฮ่องกงมี แล้วก็มีไปญี่ปุ่น ตัวสเปรย์เย็นไปญี่ปุ่น แล้วก็พวกเจลอาบน้ำพวกนี้ถือว่าพวกคอลลาเจนพวกนี้จะไปอเมริกา ลูกค้าอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เขาเป็นนักท่องเที่ยว เป็นนักท่องเที่ยวแล้วทีนี้เขาก็มาซื้อของเราเขามาเจอนะเขาอยู่ที่ตลาดคลองลัดมะยม เขาก็ซื้อของไปก็เหมือนลูกค้าทั่วไปเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อไปประมาณสักหนึ่งเดือนหลังจากนั้น เขาก็ติดต่อเข้ามาว่า เอ้ย you จำฉันได้ไหม ถ้าเกิดว่าฉันจะเอาของคุณไปขาย แต่ฉันไม่เปิด OEM นะ ฉันจะเอาของคุณไปขายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เราก็บอกว่าได้นะ แต่แต่ว่าพวกฉลากหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย คุณช่วยเกลาภาษาให้เรานิดนึง แค่นั้นเอง เราก็เลยได้ส่งออกตรงนี้ไป ด้วยความที่แบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของไทย แล้วพอเขามาเห็นด้วยความสวยงาม และก็กลิ่นหอมที่มันเข้ากับยุคสมัย ก็คือมันตามแฟชั่นตามเทรนด์ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาชอบ และที่สำคัญเลยสินค้าส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพ อย่างเช่นช่วยบรรเทาอาการไมเกรน บรรเทาอาการปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยเวลาเขาใช้แล้วเขาเห็นผลจริง แล้วเขาก็อยากได้ที่จะแบบว่าเอาไปเผยแพร่ ต้องยอมรับนะครับว่าสมุนไพรของไทยเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยสูตรของเราและก็สารสกัดสมุนไพรต่างๆ ธรรมชาติต่างๆเนี่ยเราใส่ให้แบบว่าเต็มปริมาณมากๆหกสิบสี่สิบนะ OEM หกสิบ นะครับ หน้าร้าน สี่สิบ ต่อเดือนนี่ก็ได้ได้เยอะครับ เป็นหลักแสนอยู่ครับ ขึ้นเป็นหลักแสนขึ้นไปอยู่ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับ ด้วยความที่แบบว่าคุณภาพดีแล้ว ตรงนี้ยังจะเป็นตัว natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยด้วยความที่ว่าเราใช้เองด้วย สุขภาพของเราทั้งสองคนเนี่ยคือที่ที่เราทำมาเนี่ยตอบโจทย์กับสิ่งเหล่านี้ แล้วเราก็อยากจะได้สิ่งดีๆเหล่านี้ส่งมอบให้คนอื่นด้วยเหมือนกัน